วัดไผ่โรงวัว 22 ธันวาคม 2567 มาถึงเวลา 6 โมง 5 นาที หน้าหนาวมืดซะแล้ว ของใหญ่ที่สุดในโลก ว2 ว2วัดไผ่โรงวัวนะ 6 โมง 5 นาทีเริ่มมืดแล้ว วัดหงส์ทอง บางปะกง อีกแล้วครับท่าน วันที่ 9 ตุลาคม 2567 มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มาหลายครั้งแล้ว
เดี๋ยวนี้เดินสบายแล้ว เพราะว่าเราใส่รองเท้า
ใช่ ลุงก็ทำอะไรเนี่ย ทาสีเหรอ ฮะ ทำอะไร
ทำเสานี่ครับ
ทาสีเหรอ ทาสีเสา
บูรณะอยู่ตลอด เขาทำให้น่าเที่ยวอะเนาะ
โอ้ยสูงเลย อย่างไอ้นัทว่าแหละมันต้องใช้4 อันมันถึงจะไม่โค้ง
สามอันเดี๋ยวโดนสวยสวยสวยแค่นี้ก็เห็นแล้ว
นี่แจ๋วเลย
เข้ามานัดเดินเข้ามาทางนี้เออเอามันก็ตามนัดเอาว่ะ
นี่ถ่ายวิดีโอไว้ไง
ก็จะตามนัด
เดินมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องเอ็นหน่อย
นู่นนกกระยา
วัดหงส์ทองนะ โบสถ์กลางทะเลถ่าย 360 องศา ถ่าย 360 องศานะ นี่พุทธชินราช
ใช่ไหมเขาเรียกผีเสื้อสมุทรปะ
ไหน อ๋อใช่ นี่โบสถ์เจดีย์กลางน้ำวันที่ 9 กันยายน 2567 ได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เดินสะพานแก้ว เฮ้ยสะพานแก้วเนี่ย สะพานกระจก เฮ้ยมีนกเยอะเลยเว้ย นกเยอะเลย นู่นนกเต็มเลยแอด น้ำมันกำลังขึ้น นู่นนกเต็มเลยนู่น นกกระยางเต็มเลย เนี่ย โบสถ์กลางทะเลนะ เนี่ยพุทธชินราชกลางทะเล นู่นไงเรือเขาไปลอยไปคานกลับมาแล้ว ไอเรือลำเมื่อกี้ เขาไปลอยอังคาร นี่นกเต็มเลย
นี่จะมาดูนก นี่มันเกาะ
อุ้ยนกเป็นฝูงเลย
เนี่ยมันเกาะโขดหินอยู่
มันรอกินกุ้งอะดิเดี๋ยวกุ้งลอยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยน้ำเยอะจริงอะ
นัวเขาไปลอยอังคาร
นี่น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ยังไม่ท่วม